พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกฤษขยี้ข่าวกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ เข้ามาในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนล แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ นี่ก็เดือนหนึ่งเดือนกับอีกสองวันแล้วนะครับในการครบรอบ ไม่ใช่ครบรอบในการเลือกตั้งที่ผ่านมา จริงๆแล้วเราก็อย่าเพิ่งตื่นเต้นเลยนะครับก็มีคนก็ไปต่อว่าไปโจมตีกกต.ว่าเอ๊ะทำไมประกาศผลช้าจังช้าจังแต่เขามีเวลาให้หกสิบวันครับ นี่ยังไม่ถึงเราก็อย่าเพิ่งไปใจร้อนเลย พอดีว่าช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันไม่ปกติมันไม่เหมือนกับในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาก็ไม่ได้ค่อยใครสนใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันก็รอกกต.รับรองผลเท่านั้นเองแต่นี่มันมีเหตุนู้นเหตุนี้เหตุนั้นเยอะแยะมากมายนะครับมีการเดิน ขบวนนะครับเดินขบวนเขาเรียกว่าเดินขบวนหรือเปล่าก็ไม่รู้ม็อบนะครับ ในกลุ่มไอรอนะครับกลุ่มราษฎรกลุ่มทะลุฟ้า ก็ไปที่กกต.ไปยื่นหนังสือเรียกร้องให้ประกาศรับรองผลเลือกตั้งโดยเร็ว นะครับ เพราะว่ามติมหาชนต้องการให้มีคนเข้าไปบริหารประเทศ จริงๆเขายังไม่ได้ช้าเท่าไหร่นะครับอย่าเพิ่งใจร้อนเลย เขาทำตามห้วงเวลาทำกำหนดเวลาครับ นะ ถ้าเราจะได้เป็นมันก็ได้เป็นนะครับถ้าเราไม่ได้เป็นมันก็ไม่ได้เป็น มันไม่ได้อยู่ที่เวลาก็อยู่เหมือนกันมีส่วนแต่มันก็ไม่ใช่ว่าพอเป็นแล้วก็อาจจะโดนสอยโดนอะไรก็ได้ นะ แล้วก็มีการขีดเส้นว่าถ้าวันศุกร์ที่สิบหกก็คือวันนี้ครับ ไม่มีการรับรองก็จะออกมาแสดงพลังอะไรวะ แสดงพลังอะไรอ่ะ เขาไม่ได้ทำผิดอะไรเนาะ แสดงพลังเพื่ออะไรไปบีบให้เขารับรองได้ยังไงก็ไม่เข้าใจกกต.ก็คงไม่ไม่ไม่เต้นหรอกนะ คงไม่ เขาก็ต้องทำตามหน้าที่ ใช่ปะ ก็ต้องดูไปวันนี้ผมว่าไม่โอเคหรอกแสดงพลัง พลังอะไรวะ ไม่เข้าใจ ปรากฏว่านะครับ ก็มี ไอการพิจารณารับรองผลหลุดออกมาจากกกต.จริงๆมันก็ไม่น่าจะตื่นเต้นอะไรจริงๆมันไม่ต้องหลุดหรอกครับกกต.ควรจะประกาศเองซะด้วยซ้ำไป คือ กกต.ต้องการให้หลุด หรือว่ามีคน ทำให้หลุดอะไรทำนองนี้ก็ ปรากฏว่า จะมีการรับรอง สามร้อยยี่สิบเก้า คนครับ จากสี่สิบจังหวัด ส่วนที่เหลืออีกเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัด ไม่ใช่อีกเจ็ดสิบเอ็ดคน จากสามสิบเจ็ดจังหวัดก็จะมีมีการร้องคัดค้านก็ยังจะไม่รับรองคือถ้าจะรับรองก็จะรับรองสามร้อยยี่สิบเก้าคนนี่แหละครับ ปรากฏว่า มีพรรคภูมิใจไทยนะครับยี่สิบสามคน พรรคเพื่อไทยสิบเจ็ดคนพรรคพลังประชารัฐสิบหกคนพรรคก้าวไกลหกคนพรรคประชาธิปัตย์สามคนแล้วก็รวมไทยสร้างชาติสามคนไทยสร้างไทยสองคนแล้วก็เพื่อไทยรวมพลังหนึ่งคนอันนั้นเป็นคือมีคนคัดค้านเฉยๆนะเขายังไม่ได้ทำผิดอะไรแค่มีคนคัดค้านเนี่ยกกต.ก็เอามาตรวจว่าเอ้ยมันเข้าองค์ประกอบอะไรไหมก็เลยคงจะยังไม่รับรองผลเจ็ดสิบเอ็ดคนนี้ นะครับ ปรากฏว่ามีตัวตึงทั้งนั้นเลย ไม่ได้ทั้งนั้นน่ะมีตัวตึงเป็นส่วนมากมีคนของบ้านใหญ่มีคนนามสกุลดังนะครับที่ยังไม่รับรอง อย่างกรุงเทพนะครับมีสามสิบสามเขต ก็รับรองสามสิบสองเขต มีเขตหนึ่งครับที่ยังไม่รับรองก็มีปัญหาอยู่ก็คือเขตยี่สิบแปดเป็นเขตของไอซ์รัชนกศรีนอก จากพรรคก้าวไกลนะครับที่ต่อสู้ เชื่อเฉือนกับคุณวันอยู่บำรุง อันนี้ก็ยังไม่ได้รับรองและคุณวันก็ประกาศว่าเขาไม่ได้เคยร้องเรียน แสดงว่าคนอื่นไปร้องเรียน นะครับ แล้วก็มี กำแพงเพชรนะครับเขตหนึ่ง มือขวาของผู้กองธรรมรัตน์ครับไผ่ลิก จากพรรคพลังประชารัฐนะครับเขตสี่นะครับขอนแก่น เอกราชช่างเหลานะครับภูมิใจไทยแล้วก็ฉะเชิงเทราเขตสามศักดิ์ชายตันเจริญนะครับเป็น เป็นพี่ชายหรือน้องชายมดดำก็ไม่รู้เป็นลูกของคุณสุชาติตันเจริญ นะครับคือมดเล็กโอ้น้องชายครับ แล้วจากพรรคเพื่อไทย แล้วก็พรรคพลังประชารัฐที่โคราชก็มี สามคนนะครับเขตห้าสมเกียรติ ตันดิลกตระกูลนะครับเขตสิบอภิชาเลิศ พัชรกมลนะครับเขตสิบสองนรเศรษฐ์สิริโรจนกุลนะครับบุรีรัมย์ เนวินบุรีครับก็มีคนของพรรคภูมิไทย ชนะยกทั้งจังหวัดนะครับบุรีรัมย์แต่ก็ถูกแขวนไม่ถูกแขวนก็คือยังไม่ได้รับรองไปสี่คนสี่เขตก็คือรังสิกรที่มา ตารึกะนะครับเขตห้าโสพลซารัมเขตหกศักดิ์ซารัมและเขตเจ็ดพรชัยศรีสุริยันโยธินส่วนพรรคประชาธิปัตย์ครับก็ไม่น้อยแน่ครับมีที่จังหวัดสงขลาครับเขตห้าเดชอิศขาวขาวทองนะครับเป็นน้องชายของรองหัวหน้าพรรค แล้วก็มีคุณสุพัชรีธรรมเพชรเขตหนึ่ง พัทลุงนะครับส่วนเพชรบูรณ์นะครับพื้นที่ของคุณสันติพร้อมพัฒน์ เลขาพลังประชารัฐก็มี สามคนนะครับเขตสองจักรรัตน์พัวช่วยเขตห้าวันเพ็ญพร้อมพัฒน์ แล้วก็เขตหก อักทองใจสดนะครับอัครจรใจสด สิงห์บุรีก็มีโชติวุฒิธนาคมานุสรณ์นะครับซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์นะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีรองหัวหน้าพรรคดังมากแล้วก็สระแก้วก็มีเขตหนึ่งขวัญเรือนเทียนทองนะครับพรรคพลังประชารัฐเขตสามสรวงเทียนทองพรรคเพื่อไทย แล้วก็อุบลก็มี เขตหนึ่งวรสิทธิ์นะครับจากพรรคเพื่อไทย กันตินันแล้วก็เขตเจ็ดสุดารัตน์พิทักษ์พรพันลบนะครับ กกต.ก็ให้เวลาในการพิจารณา ไม่ใช่ให้เวลาครับมีกรอบเวลาในการพิจารณาสองเดือนนะครับตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วเดือนเดือนกว่าๆก็เหลืออีกก็คาดว่า จะต้องพิจารณา ให้ทันนะครับ ต้องให้ทันครับ ถ้าไม่ทัน กกต.ก็คงจะรับรองไปก่อน แล้วก็ค่อยสอยที่หลัง ซึ่งจะทำให้มีการเปิดประชุมสภานัดแรกได้ ถ้ามีการได้ก็ต้องมีสสไม่ต่ำกว่าร้อยละเก้าสิบห้า ก็คือสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าคนนะครับ เมื่อเราประธานสภาแล้วก็จึงเป็นการเลือกนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ารับรองไปแค่ สามร้อยกว่าคน นะ ก็ยังไม่ถึงสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ก็เป็นการที่โดนโดนแขวนเยอะนะเยอะเยอะมากจริงๆนะเจ็ดสิบเอ็ดคนนะก็ถือว่าเยอะถ้าทำความผิดไม่ทำความผิดก็ไม่รู้ครับกกต.ก็ต้องรีบตรวจสอบตรวจสอบตรวจสอบแต่พอครบหกสิบ วันปุ๊บ ครบเมื่อไหร่ปุ๊บก็ต้องประกาศหมดเลยถ้ายังไม่ หาความผิดไม่ได้นะก็ต้องประกาศไปก่อน แล้วก็ค่อยสอยกันที่หลัง ทำไมเอาเรื่องนี้มาพูดนะครับเพราะว่าหลายคนก็วิตกกังวล มากๆว่ามึงว่ามันจะไปยังไงมันจะมีเกมการเมืองไหมมันจะนู่นนี่ไหมแต่ปรากฏว่าพรรคก้าวไกลเป็นผู้ที่โดนแขวนน้อยนะไม่เยอะนะครับพรรคเพื่อไทยก็ไม่เยอะเท่าไหร่พรรคที่เยอะก็กลับเป็นพรรคซีกรัฐบาล คือพรรคภูมิใจไทยนะครับฉะนั้นก็ไม่ต้องวิตกกังวลกับเรื่องราวเหล่านี้ถ้าเกิดโดนสอยไปจริงๆมีการเลือกตั้งใหม่นะครับ พรรคฝ่ายค้านก็อาจจะได้โอกาสเข้ามาเสริมทัพได้อีกก็ได้นั่นก็เป็นเรื่องของอนาคตครับนี่คือเป็นกติกาของระบอบประชาธิปไตยก็อย่าไปใจร้อนอย่าไปอะไรเลยก็ดูกันก่อนครับอย่าใช้พลังพลังอ่ะมันจะใช้บ่อย พลังเก็บไว้ตุนไว้ใช้เป็นเรื่องเรื่องใช้เป็นสิ่งที่จำเป็น จะดีที่สุดนะครับและคนที่ ออกมาลงถนนนะครับไม่ว่าจะกลุ่มไหนก็ตามถือว่าเป็นคนที่มีอุดมการณ์แต่ผมก็อยากเห็นคนเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะพวกเป่านกหวีดไม่ว่าจะเป็นพวกดปชไม่ว่าจะเป็นพวก คณะราษฎรไอรออะไรทั้งหลายแหละถ้ามีการรัฐประหารเมื่อไหร่นะครับที่เกิดขึ้นในอนาคตนี้ขอให้ออกมารวมพลัง ให้เยอะๆครับ เป็นหมื่นๆคนอาจจะโดนทหาร กราดยิงตายเหมือนที่จีนแดงก็ได้ก็ต้องเอาอะครับเพราะในเมื่อเราอะพร้อมที่จะตายเพื่อชาติกันอยู่แล้วไม่ใช่หรือ ตอนนี้บ้านเมืองก็สงบเรียบร้อยกันอยู่ก็เบาๆเบาๆกันนิดนึงไปรวมพลังก็ไปในสถานที่ที่อย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนเห็นใจแม่คงแม่ค้าแผงลอยร้านค้าอะไรกันบ้างนะครับเขาทำมาหาแดกกันไม่ได้ เขาก็ไม่ได้สนใจหรอกใครจะเป็นรัฐบาลใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีเขาสนใจคือเขาจะต้องทำมาหาแดกโควิดก็เพิ่งจบไปไม่นานคนก็เป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะมากมายตอนนี้ประเทศชาติกำลังจะฟื้นฟูกลับเข้ามาก็อย่าชักใบให้เรือเสียกันเลย ดีที่สุดนะครับปล่อยให้มันเป็นตามกลไกของระบบประชาธิปไตยนั่นนะครับดีที่สุด นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอก็ขอนำเสนอในแง่มุมของผมจะถูกใจใครหรือไม่ถูกใจใครมันก็ไม่ใช่เรื่องของผมครับมันเป็นเรื่องของผู้ฟัง วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยจริงๆครับที่เข้ามาชมกันมาซื้อกระถางผมด้วยครับกระถางแคนตัส อันนี้เป็นกระถางแคนตัสนะครับเป็นถ้วยกาแฟไปทำเป็นกระถางต้นไม้ครับขายใบละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทถ้าซื้อสามใบสี่ร้อยเก้าสิบบาทค่าส่งฟรี สำหรับท่านที่จะบูชาพระพุทธชินราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคนะครับซึ่งเป็นผลงานของลุงจ่าครับจ่าสิบเอกดรทวีบูรณเขตศิลปาจารย์แห่งชาติเป็นผู้สร้างนะครับ พิธีใหญ่มากนะครับ ท่านเจ้าคุณสมเด็จเจ้าอาวาสวัดเครือวันมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับท่านหม่อมหลวงสารารีกิติยากรมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสมีเกจิชื่อดังนะครับหกสิบหกรูปด้วยกันทำพิธีพุทธาภิเษกวันที่หกเดือนหกปีหกสิบหกครับ หน้าตักกว้าง ห้าจุดเก้า นิ้ว หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทครับหน้าตักกว้าง เก้า นิ้ว สองหมื่นหกพัน กว่าบาทหน้าตักกว้างสิบสองนิ้ว ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาทครับส่วนเหรียญสองร้อยเก้าสิบพร้อมค่าส่ง นะครับ วันนี้ก็ ก็เข้ามาติดต่อคุยกับผมโดยตรงได้เลยนะครับ ใน inbox Facebook ดรกิจดรกิจพลเด่นวิสัยหรือ add ไลน์เข้ามาคุยเบอร์ ไอ ดี ไลน์ก็จะขึ้นหรือโทร เบอร์ไลน์ก็คือเบอร์โทรศัพท์ผม นะครับสำหรับท่านที่สนับสนุนผมนะครับก็ โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับสิบ ยี่สิบ ร้อย สองร้อยก็โอนได้เป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งจริงๆนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบ ขอท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน